วันนี้จิ๊บได้รวบรวมเหล่าเมคอัพสุดไวรัลนะคะ ที่จิ๊บเห็นบ่อยมากตามโซเชียลมีเดียจนเราเองก็ต้องซื้อตามเหมือนกัน มารีวิวให้กับเพื่อนๆค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะจิ๊บนะคะพวกในใบเตยจิ๊บใช้มาสักพักนะคะ จนสามารถคอยกับเพื่อนๆได้แล้วว่าตัวไหนอ่ะที่จิ๊บพร้อมจะแนะนำต่อจริงๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ Let's go ขอเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว cushion จาก javin de Seoul ค่ะ มีแต่คนบอกว่ามันเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆตามโซเชียลของเกาหลีนะคะจิ๊บก็เลยแบบอ่ะงั้นลองก็ได้ น้องเขาแบบขยับตาได้อะทุกคนเห็นปะเจ้าตัวเนี้ยเป็น cushion ที่ขึ้นชื่อว่าให้ผิวสวยมากนะคะ ที่สำคัญเลยใช้ในอากาศประเทศไทยรอดค่ะ วันเนี้ยจิ๊บใช้เขาอยู่ค่ะ พัฟของเขาอะทุกคนนุ่มมากๆ เป็นพัฟที่จิ๊บรู้สึกได้เลยว่าคุณภาพนะคะดีมากๆ อีกอย่างที่จิ๊บชอบของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือเขาจะคล้ายๆกับแบรนด์ของจังเซมุนนะคะ คือตรงนี้ของเขาอะมันจะมีเป็น texture นะคะ เพราะหลายๆครั้งนะคะ เวลาที่เราปุ๊บ cushion แล้วก็แปะลงหน้าเลยเนี่ย มันอาจจะทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์ที่มากเกินไปนะคะ ตรงเนี้ยเขามี texture ตรงฝานะคะ เวลาวนอะมันเลยเหมือนจะช่วยเกลี่ยนะคะ เนื้อ cushion ให้มันสามารถทานะคะ ให้สีสม่ำเสมอได้มากขึ้น คือหลาย ๆ ครั้งนะคะ เวลาเราใช้ cushion โดยเฉพาะ cushion เกาหลีอะเนื้อสีมันจะแบบมันคนละโทนอะมันไม่ใช่นะคะ เราเป็นแบบคนไทยสีผิวมันก็ไม่ค่อยใกล้เคียงกับเขาเท่าไหร่นะคะ แต่เจ้าตัวนี้จะรู้สึกว่าสีของเขานะคะทำออกมาได้ไม่ติดเหลืองเกินไป ไม่ติดชมพูเกินไปนะคะ ถามว่าเฮ้ยจิ๊บพอใจกับ range มันหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่จิ๊บรู้สึกเสียดายนะคะ ว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะทำแบบหลาย ๆ เฉดสีออกมา แต่ว่าตามพวกบริษัทสไตล์เกาหลีเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะออกมาแบบ 21 23 อะไรประมาณนี้นะคะ ข้อเสียของมันก็คือมันก็ยังไม่ครอบคลุมเหมือนกันค่ะ แต่สำหรับคนที่สามารถใช้ range สีที่เขามีให้ได้นะคะ ข้อดีของเจ้าตัวเนี้ยมันจะยังให้สีผิวนะคะ ที่ดูมีความเป็นธรรมชาติอยู่ อย่างอันนี้นะคะจิ๊บใช้เป็นสี 21 นะคะ ปกติจิ๊บจะใช้ประมาณสีแบบ 23 นะคะ ในแบรนด์อื่นๆ แต่จิ๊บเคยได้ยินคนบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยเวลาใช้ไประหว่างวันอะมันจะมี drop บ้างนะคะ จิ๊บรู้สึกว่าสีมันอะถ้ามัน drop อะมันไม่ได้ drop แบบทำให้หน้าหมองนะ อาจจะเป็นแค่แบบพวกความแบบสว่างของเขาตอนแรกอะมันจะลงมาหน่อยนึงนะคะทำให้สีผิวอะมันดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งส่วนตัวจิ๊บอะจิ๊บรู้สึกว่าการที่เขา drop อย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบมีผลกระทบกับการใช้งานของเขาเท่าไหร่ รุ่นเนี้ยไม่ใช่รุ่น glow ของเขานะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความฉ่ำอยู่เหมือนกัน มันดูเล่นแสงนะ แต่ว่าพอจับลงไปบนผิวอะค่ะ มันสบายผิวมาก เป็นหนึ่งใน cushion นะคะ ที่จิ๊บรู้สึกว่ามันสบายผิวที่สุดที่จิ๊บเคยใช้มาเลยจริง ๆ ตอนนี้จิ๊บมีแสงอยู่นะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะลองปิดไฟให้เพื่อนๆดู อันนี้ปิดแบบไม่เห็นอะไรจริงๆนะ อันนี้คือเป็นแค่ไฟจากกระจกนะคะ ความฉ่ำเขาจะประมาณนี้นะคะ ส่วนถ้าเปิดไฟนะคะ แสงก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ระหว่างวันใช้ไปแล้วไม่หนักหน้า ไม่เยิ้มไม่เหนอะหน้านะคะ ไม่เป็นคราบไม่เป็นขุย เนี่ยจิ๊บสังเกตอย่างเงี้ย ปกติอะจิ๊บจะเป็นคนที่พวกรองพื้นนะคะ แยกชั้นได้ง่ายมาก มันไม่แยกชั้นเลยทุกคน มันแค่แนบไปกับผิวหน้าเลยนะคะ พอจับผิวไปแล้วอะมันไม่ใช่ความรู้สึกของความแบบหนักหน้าเหนอะหน้า มันแค่เป็นความรู้สึกของความที่แบบเรียบเนียนไปกับผิวเลยนะคะ แต่เนี้ยก็คือต้องเตรียมผิวให้ดีๆด้วยนะ ส่วนตัวจิ๊บก็คือใช้วิธีในการเตรียมผิวที่ปกติอะจิ๊บลงไว้ใน IG นะคะ เพื่อนๆสามารถไปคลิกดูกันได้ตรงนู้น ใครที่ไม่ชอบ cushion ที่มีความหนาเหนอะหนักนะคะ แต่ยังมี coverage ที่ดียังมีการปกปิดที่ดีนะคะ เจ้าตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์เลย วันนี้นะคะจิ๊บไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ใด ๆ ทั้งสิ้นใช้น้องเขาอย่างเดียวนะคะสำหรับเรื่องการปกปิด พวกรอยคล้ำใต้ตารอยสิวอะไรพวกนี้ของเราตอนนี้ก็มีอยู่นะคะ แต่น้องเขาก็เอาอยู่ และนี่คือมาจากคนที่ปกติจะทำ foundation free นะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบใช้ cushion ไม่ชอบใช้ foundation ไม่ชอบใช้ base อะไรต่างๆ เลยที่มันจะมาเหนอะหนักหน้า แต่เจ้าตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่จิ๊บแบบ approve นะคะ ให้ผ่านเป็นตัวที่จิ๊บรู้สึกว่ามันทำให้ผิวสวยจริงๆ แล้วขอย้ายฝั่งจากตัวที่ viral ใน TikTok นะคะ เป็นตัวที่ viral ใน Twitter บ้างค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ได้ชื่อว่าเป็นแป้งนางฟ้าจาก Canmake ค่ะ มันจะเป็นแป้งนะคะที่มีหลากหลายสีอยู่ในตัวเดียวกัน เจ้าตัวนี้เขาแถมพัฟมาด้วยนะคะ แล้วพัฟของ Canmake อะคือคุณภาพดีมากๆทุกคน แต่ส่วนตัวจิ๊บอะไม่ค่อยชอบใช้เขากับพัฟเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจิ๊บงกกับทุกคน <laughs> จิ๊บแบบรู้สึกเสียดายพัฟ จิ๊บจะชอบใช้เขากับแปรงนะคะ brush tool นะคะ มันจะมีความแบบเฉียงนะคะ จิ๊บรู้สึกว่าพวกแปรงสไตล์เนี้ยมันสามารถใช้ในการแบบถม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 นะคะ ได้ดีมาก เป็นแป้งที่ให้ผิวสวยจริงๆค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวจิ๊บจะลองลงให้ดูนะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าความมันเมื่อกี้ของจิ๊บอะคือมันหายไปเลยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้หน้าดู drop ลงหลาย ๆ ครั้งนะคะ เวลาเราใช้แป้งอะพวกเนื้ออะไรต่างๆของแป้งมันไปปกบัง พวกความแบบผิวใส ผิวดูแบบ transparent ของเราใช่ปะแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะคะ มันเป็นตัวที่มันไม่ได้ทำให้หน้าดูหมองลงเลยทำให้หน้าดูเนียนมากๆ อันนี้จะให้ดูเทียบนะคะ ระหว่างข้างที่ลงกับข้างที่ไม่ได้ลง อันนี้พอลงทั่วหน้านะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ เพื่อนๆเห็นความแบบ what is this magic มันช่วยในการเบลอรูขุมขน มันช่วยในการทำให้หน้าเนียนนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ มันไม่ได้ทำให้หน้าดูหมองดู drop ลงมานะคะ เขาก็เซตเมคอัพได้ในระดับหนึ่งนะคะ หลายๆคนบอกว่าเจ้าตัวนี้ควบคุมความมันแบบ10เต็ม10นะ แต่ว่าส่วนตัวจิ๊บอะเป็นคนที่หน้ามันง่าย การควบคุมความมันของเขายังให้อยู่ในระดับที่โอเคนะคะ โอเคค่อนไปทางดี มันอาจจะไม่ได้แบบโหกริบที่สุดนะคะ แต่ถ้าเรื่องของความผิวสวยเรื่องของความผิวผ่อง เจ้าตัวนี้คือแบบ อย่างนี้ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่จิ๊บให้รางวัลว่า เฮ้ย เหมาะกับการไวรัลจริงๆ contour จาก Judydoll ค่ะ เพื่อนๆ น่าจะเคยเห็นตลับเขาแบบผ่านหน้าค่าตามาบ้างนะคะ ถ้าแบบเล่น TikTok อันนี้เป็น shimmer highlight ของเขา ส่วนตัวที่ดังๆของเขาจะเป็นเจ้าตัว matte highlight นะคะ ช่วยให้หน้านะคะ แบบดูพุ่งๆ แต่ว่ามันจะเป็นความพุ่งในแบบที่ไม่ทำให้หน้าดูเวอร์เกินไปทุกคน และยิ่งถ้าใครนะคะ ที่รู้สึกว่าเป็นคนที่มีรูขุมขนกว้าง ไม่สามารถใช้อะไรที่เป็นแบบพวกกากเพชร พวก glitter ที่มันจะเป็นเน้นรูขุมขนอะไฮไลท์ที่เป็น matte อย่างเงี้ยมันก็จะตอบโจทย์ค่ะ เจ้าตัวเนี้ยจิ๊บก็จะชอบใช้เขานะคะ บริเวณที่เรารู้สึกว่ามันเป็นหลุมเป็นร่องที่เราอยากจะให้มันดูมีความแบบพุ่ง มีความเนียนมีความนวลขึ้นมา ประมาณนี้ สี contour เขาชัดนะคะ เมื่อกี้อาจจะปัดเยอะไปหน่อยอันนี้นะคะ เป็นข้างที่ลง contour นะคะ กับข้างนี้จะลองปัด contour ด้านนี้ให้มันเยอะๆหน่อยนะ ต่างกันปะจิ๊บเคยเห็นคนบอกว่าเอ้ยเจ้าตัวเนี้ยใช้แล้วแบบไม่ค่อยทนนะคะ แต่ส่วนตัวจิ๊บไม่เป็นอย่างนั้น ส่วนตัวจิ๊บจิ๊บรู้สึกว่าเขาใช้แล้วเขาก็อยู่ติดทนนะ ทั้งวันจิ๊บก็ไม่ได้มีปัญหานะคะในการใช้ มันอาจจะมีนิดนึงตรงที่ถ้าเป็นคนที่สีผิวอาจจะแบบมีความเข้มกว่าจิ๊บนะคะ จิ๊บไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวไฮไลท์เนื้อแป้งของเขาอะมันจะเห็นประมาณไหนนะคะ เนี่ยคือสีไฮไลท์เนื้อแป้งของเขานะคะ อาจจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าสีมันจะออกมาประมาณไหน สีของเขานะคะบิวได้มีความธรรมชาติ แล้วพอทาออกมาเราก็ยังเห็นความแตกต่างค่ะ ตัวต่อไปที่จะพูดถึงนะคะ จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ Not Dry Concealer จากแบรนด์ Glow ค่ะ ใครที่มีปัญหาเวลาลงคอนซีลเลอร์แล้วรู้สึกว่าใต้ตามันดูแห้ง มันดูแบบแตกลอกนะคะ เจ้าตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆอะความแตกต่างตัวนี้กับตัวนี้ มันจะมีความเซ็ตตัวแบบเกาะผิวไปนะคะ แต่มันจะไม่ได้ทำให้ความรู้สึกตรงบริเวณแบบผิวใต้ตา มีความแบบแห้งลอกแห้งกรังประมาณนั้น แล้วก็สีเขาก็จะประมาณนี้นะคะ จิ๊บรู้สึกว่าเวลาเราทา ตามแบบพวกร่องอะไรพวกเนี้ยค่ะ มันจะไม่ได้ไปติดผิวบริเวณที่มันมีความแบบแห้งลอกอะทุกคน จิ๊บจะไม่ค่อยเจอปัญหาแยกเป็นขุยแยกเป็นชั้นออกมา เจ้าตัวนี้นะคะสำหรับจิ๊บว่าถือว่าดีนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีความแบบราคาสูงนิดนึงถ้าเทียบกับแบบพวกคอนซีลเลอร์สไตล์เนี่ยจิ๊บก็เลยมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อยากจะมาแนะนำเหมือนกัน เจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ไวรัลเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวของ The Saem ค่ะ เวลาทาลงไปอ่ะมันจะมีความปกปิดที่ตึบกว่า มีความแห้งมากกว่า ใครที่ต้องการปกปิดพวกสิวพวกอะไรพวกนี้ค่ะ เจ้าตัว The Saem อ่ะเขาจะตอบโจทย์เขาจะมีสีเขียวมาด้วย พวกสีแดงที่แบบอักเสบอะไรต่างๆนะคะ น้องตัวนี้คือ work มากๆ เป็นตัวที่จิ๊บให้ติด favorite makeup นะคะ ปีนี้ก็จะติดอีก ปีหน้าก็จะติดอีก ปิดไปเรื่อยๆของเขานั่นแหละ จนกว่าจะมีตัวตายตัวแทนมานะคะ ให้เทียบสีกันนะคะ เห็นสีแซลมอนปะเจ้าตัวนี้นะคะของ The Saem อ่ะมันจะมีความแบบส้มมากกว่า เจ้าตัวนี้จิ๊บว่ามันจะเหมาะสำหรับคนที่อยากใช้ในการปกปิดใต้ตา รอยคล้ำ หรือว่าพวกรอยบุ๋มอะไรที่เราอยากจะให้มันดูมีvolume ให้มันดูแบบพุ่งขึ้นมานะคะ ใช้เป็นไฮไลท์แบบให้มันดูสว่างๆได้เหมือนกัน ใครนะคะที่มีปัญหาสิวต้องการความปกปิดต้องการความติดทน จิ๊บจะเชียร์มาที่ The Saem นะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปเลือกได้ตามใจชอบ งานแก้มนะคะอ่ะเรามาเริ่มจากเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นแบรนด์ไทยทุกคนจาก Melinda นะคะ ตัว Dewy Blush ของเขา เจ้าตัวนี้นะเป็นตัวที่แบบดังมากไม่ว่าจะแบบใน TikTok ใน Twitter นะคะเอาจริงๆจิ๊บก็สิงสถิตอยู่ประมาณ 2 แอปนี้นะคะ สิ่งที่จิ๊บชอบเลยเนี่ยคือสีของเขาเนี่ยชัดมากนะทุกคน และเนื้อของเขานะคะ มีความบางเบา เกลี่ยง่าย มันๆหน่อยนึง คือจะเหมือนกับว่ามีน้ำมันเคลือบหน่อยนึงนะคะ มันยังมีความแบบเล่นแสง มีความฉ่ำ มีความเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ เนื้อเขาโอเคเลยนะ แต่สิ่งที่จิ๊บรู้สึกว่าตัวเองพลาดอะคือเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นสีม่วงใช่ปะด้วยความที่เราเป็นคนผิวติดเหลืองมากอะเราอยากได้สีม่วงนะคะ ที่จะมาช่วย cancel ความเหลืองตรงนั้นด้วย แต่ว่าพอจิ๊บรู้สึกว่าพอ blend ไปแล้วอะมันอาจจะยังไม่ได้เป็นม่วงที่ใช่เราอะ <laughs> ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเจ้าตัว blush เลยนะคะ เราเองที่เป็นคนเลือกสีนี้มา เสียดายตรงที่จิ๊บรู้สึกว่าเนื้อของเขาอะการ blend การเกลี่ยอะไรของเขาอะค่ะ อยู่บนผิวอะคือมันสวยมันดีนะคะ มันก็เหมาะกับการที่ไวรัลแต่ว่าอยากแนะนำให้เพื่อนเลือกสีดีๆนะคะ ลองไปแบบ swatch เล่นๆก่อนนะคะ จะได้เห็นว่าสีไหนที่เหมาะกับเรา blush อีกตัวหนึ่งนะคะ เขาเป็นตัวที่ดังนะคะในออนไลน์ของฝั่งเกาหลี แบรนด์ son&park ค่ะทุกคน มันจะขายตามไดโซที่ฝั่งเกาหลี เพราะฉะนั้น 1 คือราคาเขาน่ารักนะคะ 2 มีแต่คนบอกว่าเขานะคะเป็น dupe ของ Chanel ค่ะ ที่มันเป็นตัวสี Healthy Pink จิ๊บแบบไม่เคยใช้ Chanel นะคะ เพราะฉะนั้นจิ๊บไม่รู้ว่าเจ้าตัวนั้นนะสีมันเหมือนอะไรยังไง เจ้าตัวนี้นะคะเป็น blush ที่เกลี่ยง่ายเหมือนกัน อย่างหนึ่งที่จิ๊บไม่ชอบเขาก็คือจิ๊บแบบเป็นคนที่ไม่ชอบเวลา blush มันแบบจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม แต่มันเป็นแค่ความชอบส่วนตัวเฉยๆอะเจ้าตัวนี้จะให้แก้มที่ดูมีความเล่นแสงนะคะ กลิ่นของเขาอะมันเป็นกลิ่นแบบ jelly bean นะทุกคน ส่วนตัวจิ๊บว่าเขาสีสวยดีนะคะ ทุกคน แต่ถามถึงเรื่องความสบายผิวอะจิ๊บรู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็นเนื้อ balm อะมันจะมีความแบบหนึบๆนะคะ คนที่หน้ามันอย่างจิ๊บอะค่ะ เลยอาจจะยังไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้น ไม่ได้แบบไม่สบายผิวนะ เวลามันอยู่บนหน้า แต่แค่ความรู้สึกของการแบบเวลาลงผิวอะแล้วมันจะมีความแบบมันๆหน่อยๆอะมันก็เลยยังไม่ได้ถูกจริตเราเท่าไหร่นะคะมาสคาร่านะคะที่จิ๊บเห็นว่าดังมากใน TikTok ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ มันจะเป็นหัวเล็กๆอย่างนี้นะคะ จะช่วยให้แบบเหมือนกับขนตาของเราอะดูเด่นชัดขึ้นมานะคะ สีอะชัดเจนขึ้น มันจะไม่ได้แบบสร้างความฟู สร้างความหนาไม่ได้สร้างความแบบเวอร์วังอลังการอะไรขึ้นมาเลยนะคะ ใครที่อยากได้มาสคาร่าที่แบบตัดไปแล้วเหมือนมีความแบบติดขนตาปลอมแบบอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นแค่ตัวที่เหมือนกับแบบมา coat นะคะ ให้แบบมันดูเด่นชัดขึ้นเฉยๆ แต่ส่วนตัวจิ๊บอาจจะเป็นคนที่ชอบมาสคาร่าสไตล์นี้ค่ะ คือจิ๊บรู้สึกว่าเวลาจิ๊บใช้อะไรที่มันแบบหนามากฟูมากอะ่ะ มันจะทำให้หน้าจิ๊บดุนะคะ มันทาแบบขนตาล่างอะ่ะได้ง่ายมากได้ดีมาก เขาก็ hold curl ได้ค่อนข้างดีนะคะ คือช่วยให้แบบมันยังงอนตลอดวันได้ค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะใช้เขาในวันที่แบบอ๋อแบบไปออกงานหรืออยากให้ถ่ายรูปเห็นชัดๆอะค่ะ เจ้าตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องนั้น แต่ว่าถ้าใช้ในวันแบบสมมติว่าไปเจอเพื่อนไปแบบกินข้าวพบปะผู้คนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือต่อหน้ามันก็คือสวยในตัวของมันเองนะคะ แต่ว่าเวลาถ่ายรูปแบบมันอาจจะไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นมาสคาร่าอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จิ๊บเห็นว่ามันแบบไวรัลมากๆ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะของ Clio สไตล์คล้ายๆกันเลยค่ะทุกคน แล้วมันก็จะเป็นสไตล์ที่แบบจิ๊บชอบ เจ้าตัวเนี้ยเวลาทาขนตาล่างอ่ะอาจจะไม่ได้ทาง่ายเท่ากับเจ้าตัวนั้นนะ เพราะว่าเขาก็จะยังมีแบบหวีอะไรของเขานะจิ๊บรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยจะเป็นเหมือนกับเจ้าตัวเมื่อกี้นะคะ เพิ่มความหนาขึ้นมาหน่อย เพิ่มความยาวขึ้นมาหน่อย อ่ะให้ดูนะคะลุคเขาก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเทียบจริงๆนะจิ๊บรู้สึกว่าเจ้าตัวของ judydoll อ่ะมันจะ coat ขนตาได้ค่อนข้างเรียกว่าเป็นระเบียบมากกว่านะคะ แล้วก็แผ่แบบเป็นทีละเส้นอ่ะได้ง่ายกว่า แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยใครที่แบบอยากให้มันดูมีความยาวขึ้นมาหน่อยนึง มีความหนาขึ้นมาหน่อยนึง ชอบใช้แบบพวกมาสคาร่าที่หัวมันเป็นแบบหัวหวีทั่วไปนะคะ ก็จะประมาณนั้น ลุคก็จะประมาณนี้ค่ะ ทั้งสองตัวถือว่าผ่านนะคะ แล้วตัวของ Clio เนี่ย ถ้าสมมติว่าแบบตัดขนตาให้มันแบบงอนแบบสวยนะ เจ้าตัวนี้นะคะ คือ hold curl ทั้งวันจริง ๆ คือแบบทนมากๆ category สุดท้ายนะคะทุกคนนั่นก็คือ lips นั่นเองค่ะพูดแล้วผมเข้าปากออกมา เรามาประเดิมที่ตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้นะคะจาก judydoll คือจิ๊บว่าส่วนหนึ่งที่เจ้าตัวเนี้ยมันดังเพราะว่าความแปลกของมันหัวของเขาเป็นหัวเล็กใช่ปะแล้วพอทาไปนะคะ มันจะมีความปากฉ่ำปากเคลือบกระจก มันจะเหมือนกับฉาบไปเลยทุกคน กลายเป็นเหมือนแบบส่วนหนึ่งของปากเรา มันจะแนบสนิทไปกับปากเลยนะคะ มันสบายปากมากๆ มันจะมีความเหมือนแบบมันๆนิดนึงนะคะ แต่มันไม่ใช่ความมันแบบน้ำมันที่ไม่ชอบอะเหมือนแบบห่อหุ้มปากนะคะ ช่วยในการบำรุงปาก ใช้ไปแล้วปากไม่แห้งระหว่างวันนะคะ ที่สำคัญเลยคือ stain เขาติดทนมาก เวลาเราล้างนะทุกคนเชื่อปะมันต้องถูแบบ ไม่งั้นน้องเขาไม่ออกจ้ะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่จิ๊บแบบรู้สึกว่าอีมันเหมือนกับเป็นกิมมิคไปหน่อยนะคะ คือหัวของเขาทุกคน ด้วยความที่หัวของเขามันเป็นหัวเหล็กอะเวลาทาไปอะบางครั้งนะ เห็นปะสีมันออกมาไม่สม่ำเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทา มันก็จะต้องแบบใช้นิ้วมือนะคะ ในการช่วยเกลี่ยหน่อยนึง แต่ว่าพอเขาแนบไปกับปากอะไรแล้วก็คือโอเคนะทุกคน มันทั้งติดทนทั้งฉ่ำมันถูกจริตเรานะคะ อันนี้คือลบด้วย micellar water นะคะ ประมาณนี้ ของ Dinto ค่ะ ตัวนี้เป็นลิปที่แบบ ทุกคนอวยยศกันมากนะคะใน Twitter เนื้อของลิปตัวเนี้ยมันจะมีความแนบปากไปคล้ายๆกับตัว judydoll นะคะ เจ้าตัวเนี้ยมันจะมีความเหมือนแบบเคลือบน้ำมันบนผิวมากกว่านะคะ จะเป็นน้ำมันบางๆทุกคน มันจะไม่ใช่น้ำมันแบบแยะๆเหนอะๆนะคะ มันจะเป็นตัวที่ยังสบายปากอยู่เหมือนกัน คือทั้งสองตัวนี้นะคะเป็นลิปเนื้อฉ่ำที่สีของเขาอะดีแบบแข็งแรงทนทานมาก สีทาบ้านหรือเปล่า อันสองอันข้างบนนี่คือเป็นสี ของ judydoll นะคะ ส่วนอันข้างล่างก็จะเป็นสีของเขา ใครอยากได้สี lip tint ที่แบบมีความฉ่ำแต่ว่าเป็นสีที่มีความเก๋ มีความที่ไม่เหมือนใคร ไม่เคยเห็นสีแบรนด์อื่นทำอะจิ๊บจะเชียร์มากๆเลยเจ้ารุ่นนี้อ่ะเช็ดออกก็ประมาณนี้ค่ะ ติดทนเหมือนกันบอกแล้ว ตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ขอย้ายกลับไปฝั่ง TikTok peripera ค่ะ เป็นเจ้าตัว gloss ของเขานะ ซื้อสีที่เป็นไวรัลมานะคะ เป็นสี 06 Made It นะคะ เป็นสีแดงก่ำที่ถูกต้อง เป็นสีแดงก่ำที่แบบอาบเลือด <laughs> ไม่ใช่นะจ๊ะ ส่วนตัวจิ๊บอะจิ๊บไม่ค่อยได้ชอบเนื้อของเขาขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นเนื้อที่มีความ gloss มากๆหนานิดนึงนะคะ มีความแบบหนึบๆแบบ แต่ว่าส่วนตัวที่จิ๊บชอบเขานะคะ คือสีเลย สีเนี้ยมันเป็นสีแบบแดงก่ำที่ถูกต้องช้ำฉ่ำจนจิ๊บรู้สึกว่าแบบเวลาเราพูดถึงแบบเฮ้ยแดงก่ำแดงฉ่ำเลยเนี่ยมันคือสีนี้ที่ขึ้นมาในหัวของพวกเรา เจ้าตัวเนี้ยนะคะ จะทาเดี่ยวก็ได้จะทาแบบรวมๆผสมกับอันอื่นนะคะ ก็สวยมันขึ้นอยู่แล้วแต่แบบสไตล์เพื่อนๆชอบก็แล้วกัน ถ้าใครที่ชอบเนื้อ gloss แบบคิดถึงสภาพ gloss ขึ้นมานะ แล้วก็แบบคิดถึงเจ้าตัวเนี้ยโอเค มันใช่เลยเนื้อมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าใครชอบความแบบบางเบา ความไม่เหนบไม่หนึบนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็น viral makeup นะคะ ที่จิ๊บได้รวบรวมมาจากหลายโซเชียลมีเดียนะคะ มารีวิวให้กับเพื่อนๆว่าเฮ้ยตัวไหนที่เรารู้สึกว่าเขาชอบไม่ชอบเป็นยังไงใช้แล้วดีหรือเปล่านะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆอาจจะสามารถตัดสินใจในการซื้อได้ง่ายขึ้นจากการดูรีวิวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าวิดีโอนี้ได้ให้ประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะไม่พลาดเวลาจะอัปโหลดวิดีโอต่อไปค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย